กฬายมุฏฐิชาดก ว่าด้วยโลภมาก พระไตรปิฎก อรรถกถากฬายมุฏฐิชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระเจ้ากรุงโกศล ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ทาโลวตายัง ทุมสากโคจโลดังนี้ ความพิสดารมีอยู่ว่า สมัยหนึ่งในฤดูฝน ทางชายแดนของพระเจ้ากรุงโกศล เกิดกบฏ พวกนักรบที่อยู่ณชายแดนนั้น ได้ทำการสู้รบถึงสองสามครั้ง ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าศึกได้ จึงส่งข่าวทูลถวายพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาเสด็จออกในฤดูฝน อันไม่ควรแก่เวลา จึงทรงจัดตั้งค่าย ใกล้พระวิหารเชตวัน ทรงดำริว่า เราออกเดินทางในเวลาอันไม่สมควร ซอกเขาและลำธารเป็นต้น เต็มไปด้วยน้ำ ทางเดินลำบาก เราจะเข้าเฝ้าพระศาสดา พระองค์จะตรัสถามเราว่า มหาบพิตรจะเสด็จไปไหน ครั้นแล้ว เราก็จะกราบทูลเรื่องราว ให้ทรงทราบ พระศาสดาจะทรงอนุเคราะห์เรา เฉพาะประโยชน์ในภายหน้าเท่านั้น ก็หาไม่ได้ แม้ประโยชน์ในปัจจุบันก็ทรงอนุเคราะห์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หากเราไปจะไม่เจริญ พระองค์ก็จะตรัสว่า มหาบพิตรยังไม่ถึงเวลาเสด็จ หากจักมีความเจริญ พระองค์ก็จะทรงนิ่ง พระราชาจึงเสด็จเข้าพระวิหารเชตวัน ถวายบังคมพระศาสดา แล้วประทับนั่งณสวนข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสปฏิสันถานว่า มาเถิดมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาจากไหนแต่ยังวัน กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจะออกไปปราบกบฏชายแดน มาที่นี้ด้วยคิดว่าจะถวายบังคมพระองค์ แล้วจะไป พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร แม้แต่ก่อน พระราชาทั้งหลาย เมื่อจะยกทัพไป ครั้นได้ฟังคำของบัณฑิตแล้ว ก็ไม่เสด็จไปสู่กองทัพในเวลาอันไม่สมควร ครั้นพระราชาทูลอาราธนา จึงทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ เป็นอมาสำเร็จราชกิจทั่วไป เป็นธรรมานุสาสกสอนธรรม ของพระองค์ ครั้งหนึ่ง ทางชายแดนของพระองค์เกิดกบฏ ทหารที่ชายแดน ส่งสารให้ทรงทราบ พระราชา เสด็จออกในฤดูฝน ตั้งค่ายพักณพระอุทยาน พระโพธิสัตว์ ได้อยู่ใกล้ที่ประทับพระราชา ขณะพวกทหาร นำถั่วดำอาหารม้า มาใส่ไว้ในราง บรรดาลิงในพระราชอุทยาน มีลิงตัวหนึ่ง ลงจากต้นไม้ ฉวยเอาถั่วดำจากรางนั้น ใส่ปากจนเต็มแล้ว ยังคว้าติดมือไปอีก กระโดดขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ เริ่มจะกิน เมื่อมันจะกิน ถั่วดำเม็ดหนึ่ง หลุดลงจากมือตกลงไปบนดิน มันจึงทิ้งถั่วดำทั้งหมด ทั้งที่อยู่ในปาก และที่มือ ลงจากต้นไม้มองหาถั่วดำนั้น ครั้นไม่เห็น มันจึงกลับขึ้นต้นไม้ใหม่ นั่งเศร้าโศกเสียใจ หน้าซึมอยู่บนกิ่งไม้ เหมือนแพ้คดีไปสักพันคดี พระราชา ทอดพระเนตรเห็นกิริยาของลิง จึงตรัสเรียกพระโพธิสัตว์แล้ว ตรัสถามว่า ดูสิท่านอาจารย์ ลิงมันทำอะไรนั่น พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าแต่มหาราช ผู้โง่เขลาไร้ปัญญา ไม่มองถึงของมาก มองแต่ของน้อย ย่อมกระทำเช่นนี้แหละ พระพุทธเจ้าข้า แล้วกล่าวคาถาแรกก่อนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมชน ลิงผู้เที่ยวหาอาหาร ตามกิ่งไม้นี้ โง่เขลายิ่งนัก ปัญญาของมันก็ไม่มี มันสาตัวทั้งกรรม เสียหมดสิ้นแล้ว เที่ยวค้นหาถั่วเม็ดเดียว ที่ตกลงบนพื้นดิน ครั้นพระโพธิสัตว์ กราบทูลอย่างนี้แล้ว จึงเข้าไปยังที่นั้น กราบทูลปราศัยกับพระราชา แล้วจึงกล่าวว่า ข้าแต่พระราชา พวกเราก็ดี ชนเหล่าอื่นที่โลภจัดก็ดี จะต้องละทิ้งของมากเพราะของน้อย เหมือนลิงเสื่อมจากถั่วทั้งหมด เพราะถั่วเม็ดเดียวแท้ๆความย่อในคาถานั้นมีดังนี้ พระโพธิสัตว์ ถวายโอวาทแด่พระราชาว่า ข้าแต่มหาราช พวกเราก็ดี ชนเหล่าอื่น ที่ถูกความโลภครอบงำก็ดี ทั้งหมดนั้น ย่อมเสื่อมจากของมาก เพราะของน้อย ด้วยว่าบัดนี้ พวกเราจะเดินทางไป ในฤดูฝน อันไม่ใช่การสมควร ย่อมเสื่อมจากประโยชน์มาก เพราะเหตุประโยชน์เล็กน้อย พระราชา สดับถ้อยคำของพระโพธิสัตว์นั้น แล้วเสด็จกลับจากที่นั้น เข้าสู่พระนครพาราณสีทันที แม้พวกโจรได้ข่าวว่า พระราชา เสด็จออกจากพระนคร โดยพระประสงค์ จะปราบปรามพวกโจร จึงพากันหนีออกจากชายแดน แม้ในปัจจุบัน พวกโจรได้ยินข่าวว่า พระราชากรุงโกศล เสด็จออก จึงพากันหนีไป พระราชา สดับพระธรรมเทศนา ของพระศาสดาแล้ว เสด็จลุกจากที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำพระทักษิณ เสด็จกลับกรุงสาวัตถี พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้น ได้เป็น อานนท์ในครั้งนี้ ส่วนอมาตย์บัณฑิต ได้มาเป็น เราตถาคต จะนี้แล